ดูลายเนื้อเขาเลยทุกคน เกรด super A5 แบบซุปเปอร์เลย ใครเคยกินหรือยังเพื่อนๆย่างเนยทะเลดองโอ้โห
ย่างเนยทะเลดอง
ไปกันใหญ่แล้ว ไปกันใหญ่แล้ว ข้างในมันโป๊ะปะโป๊ะปะอ๋อ
อร่อยจนตาเหล่อะทุกคน
คิดถึงใจจะขาดแล้วนะคนนั้นนะ คิดถึงแล้วนะคิดถึงใครคะ
คิดถึงพี่อ้วนค่ะ
คิดถึงน้องบีบีวันนี้เป็นวันแรกที่บีบีเรียนแบบว่าเต็มรูปแบบเลยทุกคนอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เขาเรียนเนี่ยคือเขาแบบเหมือนแค่ไปปรับตัวเรียนแค่ไม่กี่ชั่วโมงเราไปส่ง8โมงแล้วก็ไปรับตอนกี่โมงนะ
เต็มวันใช่ เที่ยงค่ะ
แต่วันนี้เป็นของจริงละบีบีนี่คือเรียนตั้งแต่8โมงยันบ่าย 2:30แล้วก็
บ่าย 2:45ค่ะ
วันนี้หลับกลางวันด้วยไม่เคยหลับเลยทุกคนวันนี้คือมันเคว้งคว้างมันเหมือนไม่มีลูกอยู่ใช่ไหมแล้วมันว่างอ่ะแล้วมันว่างอ่ะ
แล้วมันว่างอ่ะ
นอนหลับกลางวันได้เลยแม่บุ๊กก็บ่นนั่งเล่นโทรศัพท์เมื่อไหร่ถึงบ่ายสองเมื่อไหร่ถึงบ่ายสองแล้วตอนนี้ก็ถึงเรียบร้อยแล้วทุกคนบ่าย 2:30นะฮะคือจะบอกว่าช่วงนี้อาจจะเห็นพวกเรามารับน้องบีบีบ่อยหน่อยอะไรเงี้ยเปิดคลิปอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอยากถ่ายคลิปกับเขาด้วยอ่ะ
อืม
พอไม่มีเขาเราก็ไม่รู้จะถ่ายยังไงอะไรเงี้ยก็เลยรอเขาก่อนละกันทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะตอนนี้ต่อคิวอยู่มาดูว่า7ชั่วโมงเนี้ยที่เราไม่เจอกันเนี่ยมาดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงเมื่อเช้าร้องไห้ด้วย
ใช่ ใช่
เป็นวันแรกที่บีบีร้องไห้ทุกคนเมื่อเช้าแบบมามาเราร้องแบบร้องจริงจังเลยนะร้องแบบตาไหลเลยครูหิ้วปีกลงไปเขาก็ไปเข้าไปวะ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงฮะบ๊ายบายทุกคนดูสูงเข้าไปนู่นยืนอยู่นู่นยืนเต้นด้วย เต้นด้วยเต้นด้วย เต้นด้วยดูดิตื่นเต้นทุกครั้งที่มารับลูกอะมามะ
ใช่
เห็นแล้วมันดีใจอะนี่ทุกคนดูไม่เจอกัน7ชั่วโมงครับ
ดูครู entertain ค่ะ
นี่ ครู entertain ฮะมาแล้วจ้า
ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ฮัลโหล
มาแล้วน้องบีบี
สวัสดีคุณแม่หรือยัง ขอบคุณค่ะ
คิดถึงไหมลูก
อยากมาที่นี่
ยังไม่มาที่นี่
อะไรนะ <laughs> อยากไม่มาที่นี่เผลอแป๊บเดียวฮะหลับท่าทางจะไม่ได้นอน
ไม่เพราะไม่ยอมนอนกลางวันมาอ่านในสมุดบันทึกที่คุณครูส่งมาเนี่ยค่ะ
อ๋อเหรอเขาไม่ยอมนอนกลางวันเหรอคงตื่นเต้น
ใช่ใช่
<laughs> ไม่กล้านอนกลางวัน
ไม่ใช่ผิดเวลาไงเขาต้องนอนแบบ11
ใช่มั้ง
โมงอะไรเงี้ยเขาไม่นอนอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ไม่น่าละขึ้นมาทุกคนตาปือมาเลย <laughs> โอเคสวัสดีด้วยครับทุกคนพวกเราครอบครัวตัว
บีค่ะ
มาถึงเมนูที่เราจะทำในวันนี้ทุกคนต้องบอกเลยว่ามันเป็นการฉีกกฎการกินของดองทุกอย่างเลยย่างเนยทะเลดองและผสมกับอะไรคะ
เนื้อวากิวภูเขาไฟซอสเกาหลีค่ะ
มันจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้นะทุกคนวัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้เราไม่ได้ทำเองนะทุกคนเราจะไปซื้อมาทั้งหมดนะฮะส่วนร้านที่เราจะไปซื้อทะเลดองกับชุดปิ้งย่างเกาหลีที่เราจะมาทำในวันนี้ถ้าใครจำเมนูขาหมูเยอรมันทอดซอส
อืม ซอสคาโบนาร่า
ใช่ถ้าใครยังจำได้ทุกคนร้านนั้นแหละที่เราไปซื้อแล้วเราเห็นอยู่ในตู้อ่ะ
อืม ถูกใช่ค่ะ
มีทะเลดองด้วยแล้ว
ไข่ดองด้วยนะคะทุกคนไข่แดงดองที่บุ๊กไม่ต้องทำเองแล้วทุกคนไข่แดงดองที่บุ๊กไม่ต้องไปทะเลาะกับตัวเองว่าแบบทำไมไข่มันแตกแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เขาแนะนำมาว่าแบบ
แดงแตก แต่ป้าอยากกินฝีมือม้านะ
พี่บุ๊กต้องเอาใช้ขวดดูดบ้างใช้มือจุ่มกระเทียมบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ขอบคุณมากๆแต่วันนี้บุ๊กไม่ต้องทำแล้วค่ะทุกคน
โอ้เม้นกันมาเยอะเลยนะ แต่ป้าอยากกินฝีมือม้านะ
ป้าป้า
โอเคให้พักก่อนหนึ่งชื่อว่าร้านมีดมอทุกคนอยู่ที่เลียบทางด่วนรามอินทราแล้วเขามาเปิดสาขาใหม่ที่ถนนราชพฤกษ์ใกล้บ้านเรามากเลยทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้กินของดองโดยที่ไม่ต้องรอข้ามคืนได้กินปิ้งย่างเกาหลีแบบเด็ดๆโดยที่ไม่ต้องรออะไรเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ร้านนะทุกคนแล้วไปซื้อให้ดูเลยทุกคนนะฮะไป มาถึงเรียบร้อยแล้วฮะหน้าร้าน Meat and More นี่แล้วบีบีนี่ตื่นเรียบร้อยแล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูของดองของเด็ดร้านนี้นี่ป้ายอยู่นี่เลยเนี่ยมีทั้งแซลมอนดองกุ้งดองหอยดองแล้วเราแบบเซตปิ้งย่างเกาหลีด้วยนะเมื่อกี้แอบเห็นเนื้อข้างในทุกคนโหน่ากินมากเลย
ตัวหมูเกาหลีเนื้อเกาหลีของเขาอะค่ะเขาหมักซอสเกาหลีไม่ได้เป็นแบบซื้อจากสำเร็จมานะเขาทำซอสขึ้นมาเองนะคะทุกคน
จริงๆเขาใส่ใจรายละเอียดมาก
จากการที่แบบเขาบอกว่าเขาทดลองซอสสำเร็จอะหลายๆยี่ห้อก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่ามันเค็มสุดท้ายแล้วเขาก็เลยทำเองค่ะทำซอสเกาหลีขึ้นมาเอง
นี่เลยทุกคนมาแล้วนี่ทุกคนมาเปิดเลยค่ะ
ว้าวอุ้ยปูดองด้วย
ของดองมีปูด้วยเหรอ
นี่ไงปูไข่ดองซีอิ๊วเกาหลี
เฮ้ย นี่ทุกคนมีปู
ซีอิ๊วเกาหลีนะคะ
เฮ้ยมีปูไข่ดองด้วยเดี๋ยววันนี้
มีโฮตาเตะมีกุ้งดองมีแซลมอนมีปูไข่ดองนะคะแล้วก็มีไข่แดงดองเปิดโลกมามากเลยมาบอกให้
แล้วก็มีไข่ดอง นี่แหละ คือปกติอามาม่าจะเป็นคนที่ดองเอง
มามีปัญหากับการแยกไข่มากมาบอกเลยค่ะแยกไข่ไม่ยากเท่ากับตอนดองไข่นะทุกคนคือดองไงไม่ให้แตกแล้วก็แตกทุกครั้ง
ถูกต้อง ทุกครั้งไปดูเซตปิ้งย่างเกาหลีวันนี้มีอะไรบ้างปะนี่ตู้นี้เลยทุกคน
นี่อย่างที่บอกทุกคนดูเห็นไหม
นี่อันนี้แหละเด็ดมาก
ใช่เป็นซอสที่เขาทำขึ้นมาเองเป็นแบบ homemade ของจริง 100% เลยนะทุกคนบอกเลย
อันนี้เลยใช่ไหมมาถือให้หน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
ตัวนี้เลยเขาบอกว่าเป็นซอสซัมจัง
นี่ทุกคน
คือในร้านเขาเนี่ยจะแบบว่าตู้เนื้อเยอะมากเนื้อแต่ละอย่างเนี่ยคือเขาทำเขาเลี้ยงของเขาเองเลยนะร้านนี้เขามีเนื้อ A5 ด้วย
จริงเหรอไปดูกัน
มี A3 A5 แล้วก็เกรด super super คือยิ่งกว่า
อืม
A5 เป็นไทยวากิว
อืม
มันยิ่งกว่า A5 มันเป็นยังไงทุกคนเดี๋ยวไปดูฮะนี่ทุกคนเปิดมาก็เป็นแบบนี้เลย
เดี๋ยวไม่เช็ดให้
แต่เราดัดแปลงนะทุกคนเราไม่ทำแต่เราดัดแปลงนะเอาทะเลมาย่างเนยทะเลดองอะทุกคน
เราจะสรรหาทุกวิธีที่เราจะสามารถกินทะเลดองได้โดยที่เราไม่กินดิบค่ะทุกคนคราวที่แล้วเราเอาไปทอดใช่ไหมคะคราวนี้เราเอามาย่างเนยค่ะเดี๋ยวรอดูต่อไปเราจะเอาทะเลดองไปทำอะไรนะคะ
มาต้อง แล้วต่อไป อ่ะเนี่ยทุกคน
อันนี้คือน้ำจิ้มซัมจังนะคะที่เป็น homemade เหมือนกันนะคะเขาทำเองทุกอย่างโดยที่ไม่ได้ใช้แบบอะไรสำเร็จมาผสมเลย
เนี่ยทั้งตู้นี้คือเขาทำเองหมดเลยนะเนี่ยทุกคนคือแม่บุ๊กเหมาทั้งร้านเลยนี่กะกินทั้งหมู่บ้านเลยมั้งทุกคนเดี๋ยวมาดูฮะต้องให้พนักงานตามมาส่งอ่ะ
ใช่ก็คือคิด เยอะแค่ไหนทุกคน บอกแล้วว่าอย่าซื้อตอนหิว
โอ้โหแล้วก็สำหรับใครที่ไม่สะดวกมาซื้อที่ร้านแบบนี้นะทุกคนทางร้านวิกมอนะทุกคนมีบริการส่งทั่วไทย
ใช่ค่ะใช่ ด้วยรถเย็นนะคะ อุณหภูมิ-15 องศานะคะ
คือสดใหม่แน่นอนแล้วก็มีบริการจัดส่งด้วยไรเดอร์
สำหรับพื้นที่กรุงเทพและพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะคะ
โปรของเขาเนี่ยคือถ้าซื้อครบ 3,000 บาทเนี่ย
ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ
ใครที่ไม่มีเวลาเดินทางมาซื้อแบบเรานะทุกคนก็สั่งทางนี้เลยเดี๋ยวขึ้นช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้หมดเลยทุกคน
ค่ะใช่ อืม
รับประกันเลยทุกคนว่าสินค้าเขาเนี่ยพรีเมียมจริงๆอ่ะช่วงนี้ทุกคนก็เดี๋ยวกลับบ้านวันนี้ไม่ต้องทำเองใช่ไหม
ดีปะ ใช่ค่ะ
กลับไปปุ๊บเดี๋ยวจัดจานเลยทุกคนไปบีบีไปเร็วพร้อมยังไปไปแล้วนะบ๊ายบาย
อ่า
บ๊ายบายเลอะหมดเลยเสื้อ
ใช่ปะ
ไปเจอที่บ้านฮะทุกคนไป
I'm feeling kinda sexy, people like me this way. No, I don't care for superficial, but I do it for play. Yeah, I'ma spend my time on grinding till the day that I'm dead. You wanna know? I'm gonna show ya. Yeah. 1, 2, 3, come party with me. Gotta go all night, don't need no sleep. Gotta go real high, 'cause I'm living the dream. Living the dream, living the dream. 4, 5, 6, don't make a fuss. Just kiss my lips, enjoy the rush. Gotta go real hard, 'cause I'm living the dream. Living the dream, I'm living. Living the dream, I'm living. Living the dream, I'm living. I'm feeling kinda.
มาแล้วทุกคนนี่ฮะทุกคนดูเนื้อโคตร
อืม
A5 เดี๋ยวทุกคนอันนี้เป็นเนื้อ A5 แบบซุปเปอร์นะฮะเซ็ตปิ้งย่างเกาหลีทุกคนใครที่ไม่อยากกินหมู3ชั้นน่ะเขาก็มีสันคอมีส่วนอื่นๆในร้านเขาให้เลือกนะเยอะมากตามที่เห็นตอนต้นคลิปอะทุกคนนี่มาเอาทะเลดองมาย่างใครเคยกินหรือยังเพื่อนๆย่างเนยทะเลดองโอ้โห
อ่า ย่างเนยทะเลดอง
ไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้วนี่ทุกคนย่างเนยทะเลดองของแม่บุ๊กใส่เนยลงไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ย่างกุ้งก่อนทุกคนนี่ฮะซีฟู้ดเขาก็เป็นซีฟู้ดที่เขาทำเอง
ถูกต้องค่ะ
นี่น้ำจิ้มเขาอะทำเองหมดทุกอย่างเลยที่ร้านอะเจ๋งมากเลยชอบดูลายเนื้อเขาเลยทุกคนเกรดซูเปอร์
ทุกอย่างเป็น homemade นะคะ
A5 แบบซูเปอร์เลยทุกคนแซลมอนมาแล้วแซลมอนนี่คือนำเข้าจากนอร์เวย์นะฮะแล้วก็กุ้งเนี่ยเป็นกุ้งกุลาตัวใหญ่นะทุกคนนี่ทุกคนส่วนหอยโฮตาเตะนี่คือนำเข้าจากเมืองฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นเลยนะทุกคน
โอ้ยจริงเหรอ
จริงๆวัตถุดิบเขานำเข้าแบบเขาคัดสรรน่ะต่อไปก็เป็น3ชั้นมา
ไข่แดงอะค่ะ
กินไข่แดงด้วยเหรอ
กินค่ะ
เอาไข่แดงมาย่างเลย
ถูกต้องค่ะ
ไปแล้วแต่ถ้าป้าติดใจอย่างนี้มาต้องทำให้ป้ากินนะ
ได้ค่ะ
และนี่คือหมู3ชั้นซอสเกาหลีทุกคน
ซอสเกาหลีก็คือซอสซัมจังนะคะทุกคนที่เขาทำขึ้นมาเองใช่ค่ะ
ที่เขาไว้ให้หมักใช่ไหม แล้วหมูที่เขาใช้หมักเนี่ยจะเป็นหมูโคโรบุตะเท่านั้นนะทุกคนนี่ แต่ละอย่างแต่ละอย่างน่ากินไหมทุกคนโอ้ยทุกคนแล้วก็ที่ร้านเขาก็มีข้าวญี่ปุ่น
อืม
แล้วก็ของเด็ดเลยทุกคนคือข้าวผัดกระเทียมของเขา
ใช่
ตัวข้าวเนี่ยเป็นข้าวสายพันธุ์โฮชิคิคารินะฮะทุกคนนำเข้าจากเมืองนิงาตะประเทศญี่ปุ่น
ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
เดี๋ยวต้องลองดูนะขอลองก่อนข้าวกระเทียมเขาบอกว่าเด็ดเหนียวนุ่มอะไรเงี้ยเคี้ยวเพลินใช่ไหม
กรุบกรุบนี่ป๊าป๊าต้องใส่น้ำจิ้มนิดนึงใส่น้ำจิ้มนิดนึงอ่ะนะคะ
เฮ้ย อ้าว เฮ้ยข้าวเขาดีเลยอะรับป้อนมาก่อน
ขอบคุณค่ะ
เป็นไง
อร่อยหนุบ
หนึบมากเลยบอกเคี้ยวเพลินนี่ทุกคนเฮียกินกับแซลมอนก่อน
อืม
กินกับอะไรดีสาหร่ายเนาะนี่ทุกคนแบบนี้เลย
ปลาไม่สั่นนะ
ไปหิว <laughs> หิวมากสั่นรู้ได้ไงว่าสั่น
ใครเป็นเหมือนเฮียบ้าง
เห็นแล้ว
มือไปหมดแล้ว
ทุกคนแล้วโปะข้าวแบบนี้ไว้ข้าวญี่ปุ่นอุ้ยร้อน
ปลาไม่สั่น
ไปใส่เองก็ได้ โอ้โหไปแล้วคนที่สั่นนี่คือหม่าม้าเป็นไงบ้างย่างเนยไม่เคยกิน จริงปะเนี่ยย่างเนยทะเลดอง
อร่อยมากไม่ต้องจิ้มก็อร่อยค่ะบอกเลย
อร่อยมากอ่ะทุกคนอร่อยมากอ่ะทุกคนแซลมอนเขาเหนียวหนึบทุกคน
เราจะเพิ่มความหอมด้วยเนยทรัฟเฟิลนะคะทุกคน
ว้าว สามชั้นก็อยากกิน กินไม่ถูกว่ะ
อุ้ยไข่หนึบของมามาแล้วค่ะ
มาแล้วทุกคนไข่ย่างเนยไข่แดงนี่ นี่น้ำจิ้มของเขา
ปลาสั่นมากเลยตอนเนี้ย
ก็ไม่ไหวแล้วว่าขอกินก่อน เฮ้ย ย่างเนยไข่ดอง
ป้าเดี๋ยวเขาคิดว่าเราทะเลาะกัน
เฮ้ยย่างเนยไข่ดองอร่อยมากข้างในมันโป๊ะปะโป๊ะปะอ๋อ ไม่ยอม แต่ก่อนเป่ายอมอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่มียอม มาเดี๋ยวเราจะทำข้าวแบบห่อสาหร่ายญี่ปุ่นนะทุกคนนี่ใส่ข้าวลงไป นี่ทุกคนแล้วก็แซลมอนชิ้นหนึ่ง แบบนี้
จิ้มซีฟู้ดนะคะ
จ้าใส่ลงไปว้าว เฮ้ยแซลมอนเขาดีมากอ่ะหนึบหนับหนึบหนับเลยทุกคน
ทุกคนคะแนะนำให้ย่างกับเนยเห็ดทรัฟเฟิลนะคะอร่อยมาก
เนื้อไทยวากิวที่ร้านเขามี3เกรด เกรด A3 เกรด A5 แล้วก็เกรดซูเปอร์
อือหือ
วันนี้ที่เราใช้คือเกรดซูเปอร์ทุกคนนี่ดูสี ดูลาย ลงไปแล้วย่างเนยทัฟเฟิลด้วย เนื้อมากินไม่สุกได้นะ
อร่อยมาก ถ้าจะขนาดนี้ก็หนีบขึ้นกินเลยค่ะป๊าถ้าจะขนาดนี้ก็หนีบขึ้นกินเลยค่ะป๊า
มีประชดประชันอ่ะทุกคนดูนี่ฮะเนื้อไม่ต้องสุกมาก มา
ไม่แป๊บนึงที่รัก
ทำอะไรอีกคะโอ้ใส่ไข่แดงดองด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใส่สาหร่ายดีกว่ามาไข่แดงสาหร่าย
เออ
จิ้มยากินุกุนิดนึงร้านเขาทำเอง เนื้อไม่โคตรอร่อยเลยอะเนื้อไม่โคตรอร่อยเลยอะมันหอมเห็ดทัฟเฟิลว่ะอ๋อมาใส่เนยเห็ดดิอุ้ยตายแล้วจะบอกว่าร้านเขามีเนื้อ 24 ชิ้นส่วนให้เลือกนะทุกคนแล้วก็มีทั้งแบบว่ายากินุกุปิ้งย่างแบบนี้แล้วก็มีแบบเป็นสเต็กด้วยนะ
อืม
ทุกคนฮะนี่ฮะจุ่มไปในนี้ แล้วก็กินกับข้าวกระเทียม
อืมหอยอร่อยมาก
เพิ่งเห็นมาม่าแบบ enjoy วันนี้
อร่อย
กินกับข้าวกระเทียมที่รักหนึบหนับมาก วันหลังซื้อเขากินเถอะมะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น
จะบอกว่าข้าวกระเทียมเขาอ่ะมันเหมือนข้าวเหนียวเนาะมันหนึบๆแล้วมันก็นุ่มทุกคนอร่อยมาก
มันหนึบหนับอะเคี้ยวเพลินอะนี่ทุกคนเนื้อลูกเต๋าใส่ไปด้วยแล้วก็อันนี้เป็นเกรดซุปเปอร์อีกเหมือนกันนะฮะไทยวากิว ใส่ลงไปกระเทียมด้วยนี่ข้าวสวยญี่ปุ่นวางไว้เสร็จแล้วก็กุ้งย่างเนยของเขาจิ้มกับ
ซอสซัมจังแบบ homemade นะคะ
ลงไปแบบนี้โอ้โห
อืม
เพิ่งเห็นมากินของดองอ่ะหมายถึงว่าแบบจริงจังแบบเนี้ย
อันนี้มันสุก
ไปค่ะ คลิปนี้จริงจังมากทุกคนกินแบบจริงจังเลยเนี่ย มา นี่ แล้วก็ซัมจังเขานิดนึงกระเทียมสักชิ้นหนึ่ง แบบนี้
อุ้ยแซลมอน
ทุกคนฮะ โอ้ย
ป้าเดี๋ยวลูกตื่นป้าเดี๋ยวลูกตื่น
ทุกคน stop แล้วโทรสั่งก็ได้ร้านบิดมอไม่ต้องไปก็ได้โทรสั่ง
ใช่ใช่
3,000 บาทนี่ส่งฟรีนะ
ส่งฟรีทั่วไทยนะคะทุกคนส่งด้วยรถเย็นนะคะควบคุมอุณหภูมิ-15 องศานะคะสดใหม่ถึงหน้าบ้านแน่นอนค่ะ
15 องศา ลองสั่งเนื้อเขามากินดูทุกคน ล่าสุดกุ้งกี่ตัวเพื่อนเพื่อนให้นับแม่บุ๊กกินของดองแล้วนะทุกคนทุกคนเฮียกินไม่ถูกว่ะมาตัดหมูกินกันก่อนไหมอยากรู้อ่ะ
อืม
มาคนละชิ้นเลย
อืม
อะไรไหนป้อนหน่อยหอยโฮตาเตะชอบเหรอมาไม่เคยกินเลยรู้ป่ะ พอย่างเนยแล้วมันอร่อยอ่ะนี่ก่อนเลยหมู3ชั้นของเขา หมูโคโรบุตะกินกับนี่เลยเฮียกินแบบนี้เลยนะชิ้นหนึ่งเลยมามะคนละชิ้นค่ะนี่ กินแต่ของดอง
อืมอร่อยอ่ะ
นี่ฮะทุกคนเสร็จแล้วก็ใส่น้ำจิ้มของเขา
อืมหมูนุ่มมาก
ยังไม่กินเลย
ไม่หมายถึงว่าตัดอะค่ะ
อ๋อตัดแล้วปุ๊บมันขาดเลยเหรอ เอาดีๆอวยร้านเยอะนะมามะ
ฟ้าชิมดูไม่ให้เห็นฟ้าชมนะ อย่า ลืมทุกซอสซัมจังที่เรากินมาค่ะ
จริงๆทุกคนนี่
อร่อยมาก
หมูเขาเคี้ยวไปแล้วมันแตกแล้วมันมีกลิ่นซอสที่เขาหมักของเขาสูตรเฉพาะของเขา
อืม อืม
homemade ของเขาอะมาม่าอ่ะมาให้
นะคะ
มาชอบเกรียมๆมาขาเราต้องกินสันคอเขาดู นี่แล้วตัดให้
อืมป๊าป๊า
อร่อยใช่ไหมชอบใช่ไหมไปบ่อยๆนะแถวราชพฤกษ์ใกล้ด้วยเดี๋ยวนี้และเร็วๆนี้จะมีเปิดอีกหลายสาขาเลยนะทุกคนที่พัทยาก็มีเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่สาขาหลักของเขาเนี่ยอยู่ที่รามอินทรานะ
ใช่สาขาแรกที่เราซื้อขาหมูนะคะ
ครั้งแรกที่เราไปซื้อเลย ลองกินสันคอดูซิว่าไม่รู้อร่อยไหม
ได้แป๊บนึงนะคะ
ได้ค่ะ
มันจะมีอะไรดีไปกว่าสามชั้นปิ้ง
เอานี้ก่อนลองดู
อันนี้เนื้อหรือหมูคะ
หมูค่ะเป็นหมูสันคอนี่ไงป้าจะลองด้วยจิ้มซัมจัง
อืม
มันนุ่มได้ขนาดเนี้ย
อร่อยอ่ะไม่รู้จะบอกยังไงหมูมันนุ่มแบบละลายในปากแล้วมันอร่อยมากอ่ะ
ป้าก็ไม่รู้จะพูดยังไงว่าเนื้อเขาอร่อยจริงๆทุกคนดูเนื้อดิซุปเปอร์อะ
อืม ขอโทษนะขอโทษนะ
ยั่วยั่วได้ที่ร้านเขาเนี่ยวันนี้แม่บุ๊กก็ติดมือมาด้วยตัว
ซอสปิ้งย่างค่ะ
ซอสปิ้งย่างของเขาอะทุกคนเนี่ยราดมาเลยหมดเลยนี่ เหมือนซอสผัดได้เลยนะ
เปลี่ยนซอยไหมคะ
ไม่เปลี่ยนค่ะสิ่งที่จะเปลี่ยนอย่างเดียวคือภรรยา หุย <laughs> ล้อเล่นอันนี้เป็นมุกเราพูดเล่นค่ะอร่อยเหรอชอบเหรออ่ะค่ะเลยทุกคนดูหมูสามชั้นเขาดิ กินอย่างนี้เลยแล้วกัน ขอเนื้อก่อนทุกคน นี่สุกใดเล่าเท่ากินกับครอบครัวน้ำจิ้มยากิโนกุ
สุกหรือยังอะคะ
เนื้อค่ะ
ป๊าป๊าเอาข้าวนี้ไปลองค่ะ
แบบนี้ทุกคนนี่ฮะ
กินไม่ถูกแล้วมาเข้าใจป๊าป๊าแล้วอะ อร่อยมาก
และเนื้ออีกอันหนึ่งที่ปายังไม่ได้กินคืออันนี้ ทุกคน ลงไปฮะลงปุ๊บกินได้เลย
ไม่ได้ มาว่าป๊าป๊าไม่ต้องปิ้งหรอกมัน
หยิบกินเลย
ใช่ใช่มาว่าอย่างนั้นน่าจะโอเคกว่า
ได้แล้วได้แล้ว
ป๊าความรู้สึกมันเป็นยังไงอะคะ
อร่อยจนตาเหล่ทุกคน ที่เหลือนี้จะเก็บไว้กินต่อนะทุกคนเหลือแค่นี้นะจะเก็บไว้กินต่อห้ามทิ้งนะอันนี้ห้ามทิ้งนะ
ข้าวผัดมันเนื้อราดมันกุ้ง
เอาข้าวผัดเขาเนี่ยผัดกับเนื้อให้ป้าเสร็จแล้วราดมันกุ้งมื้อดึกนี้
แล้วก็ราดมันกุ้งของเราถูกต้องค่ะแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดของเขา
กินของข้าวเสร็จแล้วทุกคนตบด้วยของหวาน นี่
อันนี้คือค่าที่โอนไป 3,000 เมื่อเช้า
3,000ได้มาพูเดียว เราโอนจริงนะเมื่อเช้าเนี่ยโอนไปไหนก็ไม่รู้แล้วจะบอกทุกคนว่าใครที่อยากกินทะเลดองแล้วก็เซตหมูย่างเกาหลีเนื้อ
อืม จะบอกว่าที่ร้านมีชาบูด้วยนะคะมีน้ำซุปแบบ
คลิปต่อไปเฮียต้อง
มีน้ำซุปสำเร็จด้วยนะทุกคน
ทำชาบูเพราะร้านนี้ต้องทำให้ครบขาหมูทำแล้วปิ้งย่างทำแล้วทะเลดองกินแล้วแล้วล่าสุดนี่เห็นด้วยมีปูดอง
อืม อือฮึ อืม อืม อืม
ในตู้เย็นน่ากินมากทุกคน
ปูไข่ดองทุกคน
ร้านนี้ทุกคนถ้าเกิดใครที่ไม่สะดวกไปที่รามอินทราไม่สะดวกไปที่ราชพฤกษ์นะก็สั่งได้ที่นี่เลยทุกคนเดี๋ยวขึ้นไปให้หมดทุกช่องทางในการสั่งซื้อเลย
อือฮึ อืม ใช่อย่างที่บอกนะคะคือเขาจะส่งด้วยรถควบคุมอุณหภูมิ-15 องศานะคะ
ใช่ทำให้คุณภาพของอาหารที่ส่งเนี่ยสดใหม่ตลอดเวลาทุกคนแล้วก็มีจัดส่งด้วยไรเดอร์ในบริเวณกรุงเทพและบริเวณใกล้เคียง
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ อืม อืม ถูกต้องค่ะ
แล้วก็สั่ง 3,000 บาทขึ้นไปส่งฟรี
ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะอืม
ทั่วประเทศนะคนแล้วก็ทะเลดองจะบอกว่ามีโปรโมชั่นนะช่วงนี้ทุกคนซื้อครบ6กระปุก
อือฮึ อือฮึ
คละแบบได้เลยทุกคนจะเอาแซลมอนหรือเป็นกุ้งหรือเป็นหอยทอดเตะเป็นไข่ดองคละได้หมดเลย6กระปุกสั่งได้ที่นี่เลยทุกคนลองไปสั่งกันดูย้ำเลยว่าเนื้อของเขาคุณภาพมากทั้งหมูทั้งเนื้อ
อืม อืม อืม
A3 A5 เกรดซุปเปอร์แล้วเดี๋ยวมีสเต็กอีกยังไม่ได้ทำร้านเขาเนี่ยต้องทำนะทุกคน ก็ปิดท้ายด้วยแบบนี้โอเคทุกคนคลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ดูนะฮะจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็เมนูอะไร ดีๆมาให้ทุกคนได้ดูนะครับดีไม่ดีไม่รู้แต่เราตั้งใจที่สุดแล้วทำตั้งแต่เช้าเลิกกันอีกทีนึงก็2 ทุ่มทุกครั้งเลยขอบคุณที่สละเวลามาดูครอบครัวพวกเราด้วยนะทุกคนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยเราจะทำไปจนกว่า BB แบบเขาจะมาทำแทนเราอ่ะ
ถูกต้องใช่ค่ะ
ไงก็ฝากติดตามครอบครัวตัว B ด้วยนะครับ
อย่าลืมนะคะเดี๋ยวรอดูซีรีส์ต่อไปว่าทะเลเราจะไปทำกับอะไรได้บ้างค่ะ
เมนูตอนนี้ในหัวเยอะแยะลั่นมากมายแต่วันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผม